ธุญาติโยมกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วน้องไบร์ทมีอะไรมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ แล้วก็พี่เต้อ่ะพี่เต้ขั้นหนึ่ง
โอ้พี่เต้พูดเลย
พี่เต้ให้ให้แกอยู่ข้างล่างไปเถอะนะฮะเออให้แกเป็นข้าวเจ้าเท่าสั่นไปอย่างนี้แหละนะครับนะฮะก็
เออ
อีกสักพักหนึ่งใกล้ถึงแล้วแล้วแต่น้องไบร์ทเลยครับมีอะไรจะพูดกับเรียกว่านะฮะใกล้จะถึงแล้วในส่วนของสนามบินนะครับน้องไบร์ทมีอะไรจะพูดได้เลยครับแฟนคลับก็ได้เลยดีใจนะดีใจมากๆเพราะว่าน้องไบร์ท
ดีใจดีใจ
ไม่ เรียกว่าอยู่กับผมตลอดแล้วก็อะไรกับผมด้วยนะฮะตรงนี้ด้วยนะครับผมนะก็
อะไรกับผมเนี่ย
พูดกับผมพูดคุยด้วยกันเออไม่เหงาเป็นคู่หูนะครับผมก็ก็
อ๋อพูด
บางเนี่ยตอนแรกไม่ก็ไม่ได้ตามอะไรนะครับบางนี้ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากลับไปต้องตามแน่นอนนะครับในส่วนของน้องไบร์ทตรงนี้ด้วยนะฮะว่าทำอะไรบ้างนะจะตามกรีดด้วย
อ่า
เอ อตามกรีดไปด้วยตรงนี้ทำ อะไรนะ
ได
มีเซน้เซอร์เสิร์ฟอะไรนะฮะขอบัตรขอบัตรด้วยนะครับ
ได้เลย
เข้าไปด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็น้องอโดกล่าวคำนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่สนามบินกันกล่าวคำนี้กล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แค่นี้อโดก็มีความสุขแล้วขอเสียงให้กับน้องโดหน่อยครับ ขอบคุณมากๆครับโอ้โหน้ำตาจะไหล สวมมงกุฎแล้วดูดีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ พอ พอได้ไหมฮะ เอาอยู่ดี
อาดัมกับอีฟหรือเปล่าเนี่ย
โอเคครับน้อง น้องไปครับผม